ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคย หลายๆท่านนะครับที่ประกอบเจ้าตัวแบตเตอรี่แพ็คแล้วต้องประกอบในส่วนของบอร์ด balance นะครับที่เป็นแบบ Active Balance ก็จะประสบพบเจอปัญหากันมากในส่วนของการต่อสาย balance เข้าไปยังบอร์ดนะครับ ซึ่ง จากที่ ผมใช้งานมานะครับ แนะนำว่า ถ้าหากเราได้เจ้าตัวบอร์ด Active Balance มานะครับนะถ้ามันต่อกันมาในลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วก็ให้ถอดสาย balance ออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปบัดกรีสายนะปลายสายตรงเนี้ยเข้ากับชุดของแบตเตอรี่นะครับ เรามั่นใจว่าเราต่อถูกต้องตรวจสอบแล้วนะครับคำว่ามั่นใจในที่นี้ก็คือเราเช็คดูในเรื่องของ แรงดันนะครับของ เจ้าตัวเซลล์แบตเตอรี่มันจะเพิ่มขึ้นนะสมมุติว่าเซลล์ละ 3 โวลต์อันนี้เราจะได้ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ เราวัดจากขั้วลบขึ้นมานะครับ เอาสายสีดำของเจ้าตัวมัลติมิเตอร์เนี่ยที่เป็นโวลต์มิเตอร์นะครับ จับที่สายสีดำแล้วก็เราก็ค่อยๆเลื่อนสายวัดสีแดงนะครับ ตั้งย่านวัด DC นะครับ แล้วก็วัดไล่ขึ้นไป 3 โวลต์ 6 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ อันนี้ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ แต่แรงดันจริงของเจ้าตัวแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตพวกนี้มันจะเซลล์ละอยู่ที่ 3.2 โวลต์นะครับนะเราก็บวกเพิ่มขึ้นไป ตัวเลขมันก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป แต่ถ้าเราวัดแล้วได้ 3 โวลต์แล้วได้ข้ามไป 9 โวลต์เลย นั่นแสดงว่ามันมีการต่อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับ ก็ให้ไล่ย้อนกลับไปที่ปลายสายว่าเรามีการต่ออะไรผิดพลาดไหมนะครับ พอเราประกอบเสร็จนะครับ แล้วก็ เตรียมตัวเสียบเข้าไปในลักษณะแบบนี้ง่าย ๆนะครับ เพราะว่าเรามั่นใจเราชัวร์แล้วนะครับในการต่อนะก็ เป็นข้อ ควรระวังพึงระวังนะครับในการต่อสาย Active Balance ครับผม